ครับสำหรับใครที่ใช้มือถือ Vivo นะครับ ที่ใช้Funtouch OS 15 นะครับ ในการปิดกั้นเบอร์โทรสแปมนะครับ สามารถทำได้นะครับ ไปที่แอปโทรนะครับ จากนั้นเพื่อนสังเกตจุด 3 จุดด้านบนตัวนี้นะครับ นี่ครับ จุด 3 จุดนะครับ แตะนะครับ เลือกปิดกั้นการโทรที่เป็นสแปมนะครับ เพื่อนอาจจะมองไม่ชัดนะครับ นะครับเราก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เป็นตัวเลือกนะครับ นะครับเช่นการปิดกั้นสายที่ไม่รู้จักนะครับ เพื่อป้องกันนะครับนี่ครับตกลงนะครับ แต่อาจจะเสี่ยงหน่อยเพราะบางคนสั่งสินค้าออนไลน์นะบางครั้งคนส่งตัวมาอาจจะปิดกั้นไปด้วยนะครับ ดังนั้นก็ต้องมั่นใจก่อนที่จะปิดนะครับ แล้วก็ การปิดกั้นตัวอย่าจำกัดสายที่ติดต่อซ้ำนะครับ การแจ้งเตือนการปิดกั้นนะครับ แล้วก็รายการปิดกั้นหมายเลขนะครับ ก็เลือกเพิ่มหมายเลขได้เลยนะครับ ซิงค์รายชื่อก็ได้จากที่เราบันทึกไว้นะครับ ก็สร้างรายชื่อที่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็บันทึกการโทรที่ถูกปิดกั้นต่างๆ ก็มีแสดงนะครับ ก็เพื่อป้องกันสแปมนะครับช่วงนี้หลายคนก็กังวลในส่วนนี้นะครับก็ตั้งค่าได้สำหรับตัว Vivo นะครับ